โรมรันเอนเตอร์เทนเมนต์บริษัทโรมรันเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นี่ดู ฟีเวอร์ นี่ก็เป็นเดือนแล้วได้ทำการ pre-order เจ้าเสื้อจากวงไอดอลชื่อดังวงหนึ่งครับก็คือ Fever ครับจะบอกว่าเสื้อนี้ก็เป็นเสื้อรุ่นแทบจะรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ วงก็ได้ยุติบทบาทลงไปเรียบร้อยแล้วเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนั่นแหละที่ว่าเสื้อตัวนี้จะเป็นรุ่นสุดท้ายเลยนะครับที่ออกมาก็ติดตามมานานแล้วเนาะเลยเราลองสั่งสักตัวหนึ่งตัวนี้ pre-order มาประมาณ สิบห้า วันได้ครับเป็นลาย School Bus Collection นะครับผมออกแบบจากนักออกแบบชื่อดังเลยนะก็ผมสั่งเป็น เอ็กซ์ แอล มาเพราะว่าไซส์มันมันไม่เท่ากันนะของเสื้อของแต่ละปีอะบางปีมันก็จะเป็นไซส์ที่แบบว่าเราต้องสั่งถึง สาม สี่ เอ็กซ์ แอล อ่ะเพื่อให้ได้แบบขนาดที่มันแบบใหญ่ส่วนอันเนี้ยแค่ เอ็กซ์ แอล ก็ใหญ่แล้วเพราะว่าไซส์มันแบบเหมือนไซส์ฝรั่งกับไซส์ไทยเนาะประมาณนี้ใหญ่นะใหญ่มาก อยากรู้แล้วล่ะว่าข้างในจะสวยแค่ไหน นะยังไม่ได้แกะเลยได้มาเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆวันนี้ ก็เดี๋ยวมาลองแกะกันดูนะ ว้าวเนื้อผ้าแบบอืมนี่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  ให้เห็นป้ายก่อนให้ดูป้ายอ่าของยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้ถือว่าดีคุณภาพ ให้ดูว้าว เป็นไง ว้า สวยงาม ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นคำว่า Fever เล็กๆตรงนี้นะ แม่สวยจริงเชียว ฮ่าเป็นแบบสาวๆวง Fever นะครับโอ้สวยอ่ะสวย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 ดีไซน์สวยจริงๆ อืมกลิ่นใหม่กลิ่นใหม่มากขนาดอันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล แต่ว่าใส่ได้เชื่อว่าใส่ได้เพราะว่า เราวัดขนาดมาเรียบร้อยแล้วแหละอืม สวยอ่ะ ชอบความที่แบบว่าข้างๆเห็นไหมมันไม่ได้เย็บเลยอ่ะคือมันเป็นผ้าชิ้นเดียวกันไปเลยเออชอบชอบแบบนี้เสื้อตัวนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวอันนี้ได้มาจากตอนไปฝึกงานเราจะมาพูดถึงวง Fever นิดนึงก็ได้ Fever เนี่ยเท่าที่ติดตามมานะคือเราก็ไม่ได้แบบเป็น professional ในด้านดนตรีเท่าไหร่นะครับคือว่าเป็นวงไอดอลนะแต่แนวเพลงอ่ะจะไปในทางพวกแนว city pop synth pop ประมาณนี้นะติดหูมากๆเลยสำหรับแบบสายแบบอินดี้เลยถือว่าเป็นไอดอลวงเดียวเลยดีกว่าที่แบบทำดนตรีแนวนี้นะน้อยวงที่จะทำเป็นวงแนวนี้นะสำหรับวงไอดอลนะครับซึ่ง member เองก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมี character แตกต่างกันของแต่ละคนนะครับตอนแรกกะว่าจะซื้อสีดำแต่คิดว่าสำหรับลายนี้แล้วนะสีดำมันอาจจะดูแบบทะแม่งทะแม่งไปหน่อยนะถ้าสีขาวมันแบบสวยแต่ว่าก็ต้องใส่ระวังหน่อยเพราะว่าผมนี่เหงื่อออกง่ายมันก็จะเลอะนิดนึงนะครับก็ช่วงนี้เนาะก็จะมีเสื้อขาวเยอะหน่อยนะช่วงนี้แบบติดติดเสื้อขาวมากเสื้อขาวถึงว่าต่อให้มันจะใส่แล้วมันจะไม่ได้พรางหุ่นสำหรับคนอ้วนอย่างเรานะแต่มันก็สวยอะชอบในความแบบมันสะอาดมันดูแบบมันเรียบร้อยดีนะสีขาวสำหรับเสื้อสีขาวนี่สมัยแต่เสื้อสีดำก็มีนะครับปกติผม จะใส่เป็นเสื้อวงไงถือว่าถูกใจครับตัวนี้ได้มาในราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับมันก็ราคาปกตินั่นแหละไหนจะค่าเสื้อค่าออกแบบเงี้ยมันก็ราคานี้แหละไม่รู้ว่าอีกกี่สิบปีนะมันจะกลายเป็นเสื้อหายากหรือเปล่านะครับเสื้อวินเทจอะไรประมาณนี้ต่อปีไปเรียบร้อยแล้วนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะซักแล้วเก็บไว้ใส่ก็เดี๋ยวก็คงได้เห็นกันในเทปอื่นๆต่อๆไปเนาะวันนี้ก็มีแค่นี้แหละที่อยากจะมาแชร์ให้ดูสำหรับ vlog วันนี้ครับในที่สุดก็ได้เสื้อจนได้ครับสำหรับช่วงนี้อัปเดตหน่อยว่าตอนนี้ผู้ติดตามก็ยี่สิบแปดคนแล้วนะฮะก็ขอบคุณมากทุกคนนะครับตอนนี้รถหวอมาครับเข้าบ้านใครอีกแล้ว ไปบ้านใครนะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แชร์กันนะยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ see you ครับ